สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ มีข่าวมาแจ้งนะคะสำหรับการลงทะเบียน หรือว่าการขึ้นทะเบียนเกษตรกรในปี 2567 นะคะ จะเป็นการลงวิธีการโดยออนไลน์นะคะ เพื่อที่จะรับสิทธิ์ช่วยเหลือจากรัฐบาล หรือว่าจะเป็นการปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันในปี 2567 นั่นเองค่ะสำหรับการลงทะเบียนเกษตรกรนะคะ ปี 2567 ออนไลน์นี้นะคะ กรมส่งเสริมการเกษตรแจ้งให้เกษตรกรขึ้นทะเบียนเกษตรกร ปี 2567 เพื่อที่จะปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการสนับสนุน และก็ให้ความช่วยเหลือเยียวยาจากทางภาครัฐนั่นเองค่ะ ซึ่งกรณีแปลงปลูกนะคะพืชเสียหายจากประสบภัยพิบัติด้านพืช ตามระเบียบกระทรวงการคลัง และได้รับสิทธิ์ต่างๆ ตามประกาศของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั่นเองค่ะสำหรับเกษตรกรนะคะ สามารถแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรปี 2567 ได้เมื่อทำการเพาะปลูกไปแล้ว 15 วันนะคะ หากเป็นไม้ผลหรือว่าไม้ยืนต้น ก็ให้แจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ เมื่อทำการเพาะปลูกแล้ว 30 วัน และก็ปรับปรุงข้อมูลทุกปีให้เป็นปัจจุบันด้วยค่ะซึ่งการลงทะเบียนเกษตรกรออนไลน์นะคะ โดยเกษตรกรที่ต้องขึ้นทะเบียนก็จะมีข้าว พืชไร่ ผลไม้นะคะ ก็คือไม้ผล ไม้ยืนต้น นาเกลือตั้งแต่ 1 ไร่ขึ้นไป พืชผักสมุนไพร ไม้ดอก ไม้ประดับตั้งแต่ 1 งานขึ้นไป ปลูกพืชในโรงเรือนตั้งแต่ 72 ตารางเมตรขึ้นไป เพาะเห็ดทำผักงอกนะคะ ตั้งแต่ 30 ตารางเมตรขึ้นไปนะคะสำหรับการลงทะเบียนแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะคะ ก็คือสามารถแจ้งกับเจ้าหน้าที่นะคะ ยื่นแบบทบพ01 ที่สถานที่รับขึ้นทะเบียนและก็ปรับปรุงทะเบียนนะคะ ก็คือเกษตรอำเภอ อันนี้กรณีรายเดิมด้วยนะคะสำหรับวิธีการลงทะเบียนออนไลน์นะคะ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของ Farmbook นะคะ เพื่อล็อกอินเข้าระบบ ซึ่งจะมีการกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก แล้วก็ใส่รหัสนะคะ ซึ่งเมื่อลงทะเบียนเกษตรกรในปี 67 ทางออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถตรวจสอบสถานะ ก็คือการขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ด้วยตนเองนะคะ โดยมีการคลิกตรวจสอบสถานะเกษตรกร แล้วก็สามารถกรอกหมายเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักเหมือนกันนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเข้าไปในเว็บไซต์ของ Farmbook นะคะ หรือว่ามีการโหลดแอป Farmbook มาไว้แล้วก็สามารถเข้าไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือจากรัฐในทุกๆปีนั่นเองค่ะ